สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง VIP เมื่อคืนวันที่ 7 2 คู่นะครับบินแรกเป็นเรอัลมาดริดครับที่เปิดบ้านชนะโอซาซูน่านะครับ4-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อเรอัลมาดริด1ลูกครึ่งนะครับผลสรุปนะครับบินนี้กินเต็มบินที่ 2 เป็นเอสโตรีปาเฮียนะครับที่เปิดบ้านแพ้เบนฟิก้านะครับ1-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้รองไปที่เอสโตริลนะครับ1ลูกครึ่งผลสรุปบินนี้น้ำล้นๆครับกินเต็มส่วนในช่องทาง YouTube เมื่อวานที่ให้ไว้ 6 คู่นะครับเข้าไป 4 และตายไป 2 คู่แรกลูตันทาวน์เปิดบ้านพบสเปอร์ครับคู่นี้สเปอร์บุกต่อลูกควบครึ่งเลยให้สกอร์สูงไปใน rate 3ลูกนะครับจบ 90 นาทีนะครับสเปอร์ชนะลูตันทาวน์1-0 คู่นี้ตายนะครับคู่ที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อครึ่งควบลูกเลยให้ต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับจบ 90 นาทีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 คู่นี้กินไปครึ่งครับคู่ที่3เบอร์ลี่เปิดบ้านพบเชลซีครับคู่นี้เชลซีบุกต่อครึ่งควบลูกเลยให้ต่อไปที่เชลซีนะครับจบ 90 นาทีนะครับเชลซีบุกชนะเบอร์ลี่ได้ 1-4 คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่4โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบยูเนียนเบอร์ลินครับคู่นี้เจ้าบ้านดอร์ทมูลต่อ1ลูกเลยต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับจบ 90 นาทีนะครับดอร์ทมูลเปิดบ้านชนะยูเนียนเบอร์ลินไป 4-2 คู่นี้ก็เข้าเต็มครับคู่ที่5อินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบโบโลญญาครับคู่นี้เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานต่อลูกควบครึ่งเลยต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับจบ 90 นาทีคู่นี้เสมอกัน 2-2 คู่นี้ตายนะครับและคู่ที่6เรอัลมาดริดเปิดบ้านพบโอซาซูน่าครับคู่นี้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดต่อ1ลูกครึ่งเลยต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับจบ 90 นาทีนะครับเรอัลมาดริดชนะโอซาซูน่าไป 4-0 คู่นี้เข้าเต็มครับสรุปผลงานบอลเต็ง VIP วันนี้ 2 คู่ก็กำไรเน้นๆครับแถมหน้าช่อง 6 คู่นะครับเข้าไป 4 ตาย 2 ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเลยนะครับและตกกุ้งเมื่อคืนนะครับ10 บินเข้าไป 8 ตายแค่ 2 เองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อคืนใครที่ตามราชันก็รับทรัพย์ไปด้วยกันครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 วันนี้ก็ 6 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันอาทิตย์นี้นะครับก็ยังมีลงเตะกันค่อนข้างหลายลีกหลายดิวิชั่นเลยนะครับก็หยิบยกมา 6 คู่นะครับจะมีอังกฤษพรีเมียร์ลีก 3 คู่เยอรมันบุนเดสลีกา1 คู่อิตาลีกันโชเซอา1 คู่และปิดท้ายกันด้วยสเปนลาลีกานะครับคู่แรกไบรตันนะครับเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลคู่ที่2เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านพบนิวคาสเซิล คู่ที่ 3 อาร์เซนอลเปิดบ้านพบแมนซิตี้คู่ที่ 4 บาเยิร์นนะครับเปิดบ้านพบไฟร์บวร์กคู่ที่ 5 ลาซิโอนะครับเปิดบ้านพบอตาลันตาและคู่ที่ 6 กรานาดาเปิดบ้านพบบาร์เซโลนาไปกันที่คู่แรกเราไปกันที่อังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างไบรตันนะครับเปิดสนามเอแม็กซ์สเตเดียมนะครับต้อนรับการเยือนลิเวอร์พูลครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับไบรตันอยู่อันดับที่ 6 ลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 2 เก็บได้ 15 แต้มเข้าที่ 71.4% ส่วนลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 เก็บได้ 16 แต้มเข้าที่ 71.4% เกมในบ้านไบรตันเล่นไป 4 นัดครับชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 1 เข้าอยู่ที่ 75% ส่วนลิเวอร์พูลเล่นเกมเยือนไป 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 เข้าเหลืออยู่ที่ 50% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นไบรตันนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป 2 ครั้ง เสมอกัน 2 ครั้งและลิเวอร์พูลชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดไบรตันเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล2-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นไบรตันนะครับ5นัดล่าสุดกินตังลิเวอร์พูลไปได้ 4 ครั้ง คู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสูงไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของไบรตันชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 9 เกมล่าสุดในศึกยูโรป้านะครับบุกเสมอมาร์เซย์2-2 ส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับเป็นการบุกแพ้แอสตันวิลล่านะครับ6-1 และเกมล่าสุดในบ้านนะครับเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ3-1 เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล3-1 แล้วก็เปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมนะครับ1-3 ส่วนลิเวอร์พูลนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดในศึกยูโรป้านะครับเปิดบ้านชนะแซงเกลู2-0 ส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับเป็นการบุกแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ2-1 บุกชนะวูฟแฮมป์ตัน1-3 และบุกชนะนิวคาสเซิลนะครับ1-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับไบรตันยิง 23 เสีย 20 ผลต่างบวก 3 เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกม ส่วนลิเวอร์พูลนะครับยิง 24 เสีย 9 ผลต่างบวก 15 เฉลี่ยได้ 2.4 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านไบรตันน่าจะใช้งานซอรี่มาส เจาเปโด อีวานเฟอร์กูสันส่วนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ใช้หลุยส์ดิอาซ ดาวินนูเนส และโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาให้ลิเวอร์พูลบุกต่อครึ่งลูกราคา2ปปอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับไบรตันชนะจ่ายอยู่ที่ 0.85 และลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.05 ส่วนสูงตามโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครบ4ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ไบรตันชนะจ่ายอยู่ที่ 3.01 ลิเวอร์พูลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.04 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.85 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคาเสมอนะครับไบรตันเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนลิเวอร์พูลครับราคาเสมอเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยนะครับเสมอไป 3 ครั้งสูงได้เลย3ลูกครึ่งนะครับไบรตันไม่เคยเจอราคานี้เลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับสูง3ลูกครึ่งเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 4 ครั้งครับคู่นี้กับบอลพรีเมียร์ลีก2ทีมก็เก่งพอตัวกันทั้งคู่นะครับไบรตันเจ้าบ้านเองนะครับ5เกมหลังมีแผ่วให้เห็นนะครับชนะ1เสมอ1และแพ้3จากทุกรายการเมื่อมีบอลยุโรปฟอร์มไบรตันก็จะเปลี่ยนไปจริงๆเลยครับในลีกมาอันดับที่ 6 จะเจอกับทีมเยือนหงแดงนัดนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ5เกมหลังนะครับชนะ4เสมอ1รวมทุกรายการในลีกก็ก่อกลุ่มผู้นำมาอันดับที่ 4 ราคาบอลเปิดออกมาปอๆนะครับให้ทีมเยือนบุกต่องานนี้ยังมองว่าสูสีและน่าจะดวลกันสนุกครับดูจากสถิติแล้วไบรตันก็ยังทำได้ดีกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอกัดฟันรองไปที่เจ้าบ้านนะครับคิดว่าไบรตันวันนี้ไม่น่าแพ้ครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน1-1 จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่2นะครับเรายังอยู่ในอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการเยือนนิวคาสเซิลครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา2ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่7ลงเล่นไป7นัดครับชนะ4เสมอ1แพ้2เก็บได้13แต้มเข้าที่ 57.1% ส่วนนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับที่8ลงเล่น7นัดครับชนะ4เสมอ0แพ้3เก็บได้12แต้มเข้าที่ 57.1% เกมในบ้านเวสต์แฮมเล่นไป3นัดครับชนะ2เสมอ0แพ้1เข้าอยู่ที่ 66.7% ส่วนนิวคาสเซิลเล่นเกมเยือนไป3นัดครับชนะ1เสมอ0แพ้2เข้าอยู่ที่ 33.3% สถิติ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นนิวคาสเซิลนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป2ครั้งเสมอกัน2ครั้งและเวสต์แฮมชนะไปได้1ครั้งเกมล่าสุดเวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิล1-5และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นนิวคาสเซิลนะครับ5นัดล่าสุดกินตังเวสต์แฮมไปได้3ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสูงไป3ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมสถิติการของเวสต์แฮมชนะ7เสมอ1แพ้2เข้าวินไป5จบเกมสูงไป6เกมล่าสุดเตะบอลถ้วยยุโรปนะครับบุกชนะไฟบวก1-2ส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์2-0เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้1-3และเปิดบ้านชนะเชลซีนะครับ3-1ส่วนนิวคาสเซิลนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมสถิติการชนะ6เสมอ1แพ้3เข้าวินไป6จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดเตะบอลถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะครับเปิดบ้านชนะปารีส4-1ส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่2-0และเกมเยือนล่าสุดในลีกนะครับบุกถล่มเชฟฟิลด์0-8ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดกับเวสต์แฮมยิง19เสีย12ผลต่างบวก7เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกมส่วนนิวคาสเซิลนะครับยิง23เสีย8ผลต่างบวก15เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกม11ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเวสต์แฮมน่าจะงานลูคัสปาเกต้าจารอดโบเวนมิเคลอันโตนิโอส่วนนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ใช้เอเลียตแอนเดอร์สันมิเกลอาเมลอนและอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับในราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้นิวคาสเซิลบุกต่อครึ่งลูกราคา2ปปอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเวสต์แฮมชนะจ่ายอยู่ที่ 0.83 และนิวคาสเซิลตอนนี้เป็นน้ำลดนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.07 ส่วนสูงตามโอเวอร์เดินนั้นราคาอยู่ที่2ลูกครึ่งกับ3ราคา2อยู่ที่3ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เวสต์แฮมชนะจ่ายอยู่ที่ 3.17 นิวคาสเซิลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.06 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.54 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเวสต์แฮมถ้ารองปปนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งส่วนนิวคาสเซิลนะครับถ้าต่อปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งสูงใน rate 2ลูกครึ่งกับ3นะครับเวสต์แฮมเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งส่วนนิวคาสเซิลนะครับสูง2ลูกครึ่งกับ3เจอ5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งครับขอส่วนกระแสกันเล็กน้อยนะครับและยังมองว่าทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับมีดีพอที่จะเก็บชัยชนะในนัดนี้ครับเพราะพวกเขากำลังมั่นใจนะครับหลังเปิดลังสอนเชิงเปเช่ไป4-1 แถมได้พักเยอะกว่าด้วยนะครับลงเล่นในรังเหย้าตัวเองก็เหนื่อยจากการเดินทางน้อยกว่าฉะนั้นสภาพความพร้อมหากตัดตัวเจ็บกับติดโทษแบนออกไปนะครับก็ถือว่าฟิตอยู่ในระดับพึ่งพาได้ไม่มีปัญหาครับจริงอยู่นะครับที่เจ้าถิ่นเวสต์แฮมเพิ่งบุกเอาชนะไฟบวก2-1 มาก็จริงแต่การลงบูนอกรังข้ามประเทศและลงเตะน้อยกว่า1นัดทำให้การฟื้นฟูร่างกายน่าจะเป็นรองหน่อยๆครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับจากเรทที่เปิดมามีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งบ่งชี้ว่าพวกเขามีทรงปลายชายคารังสูงตามระดับครับเชื่อว่าเกมรุกระดับสาริกาดงนะครับจะปั่นป่วนเกมรับของขุนค้อนได้อย่างสมบูรณ์แบบครับฉะนั้นนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้งสองฝ่ายนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อนะครับไม่เสียวแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับต่อไปที่สาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับในเรทครึ่งลูกครับ ฟันธงนิวคาสเซิลบุกชนะเวสต์แฮม2-1 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่3นะครับเรายังอยู่ในอังกฤษในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนแมนซิตี้ครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 3 ลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 0 เก็บได้ 17 แต้มเข้าที่ 71.4% ส่วนแมนซิตี้ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่น 7 นัดครับชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ 1 เก็บได้ 18 แต้มเข้าอยู่ที่ 85.7% เกมในบ้านอาร์เซนอลเล่นไป 4 นัดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 0 เข้าอยู่ที่ 50% ส่วนแมนซิตี้เล่นเกมเยือน 4 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 1 เข้าอยู่ที่ 75% สถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเอาชนะไป 4 ครั้งนะครับเสมอกัน 1 ครั้งและอาร์เซนอลไม่เคยชนะซิตี้ได้เลยนะครับเกมล่าสุดแมนซิตี้เปิดบ้านเสมออาร์เซนอล1-1 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านอาร์เซนอลนะครับเป็นอาร์เซนอลที่เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้1-3 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นแมนซิตี้นะครับ5นัดล่าสุดกินตังอาร์เซนอลไปได้ 3 ครั้งและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูง 2 ครั้งเจ๊า 1 ครั้งนะครับและสกอร์ต่ำอีก 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมตัวการของอาร์เซนอลชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับบุกแพ้ลอง2-1 เกมล่าสุดในลีกนะครับเป็นการบุกชนะบอร์นมัธ0-4 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์2-2 เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-1 และก็เปิดบ้านเสมอฟูลแลมนะครับ2-2 ส่วนแมนซิตี้นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับบุกชนะอาร์บีไลป์ซิก1-3 ส่วนเกมเยือนล่าสุดในลีกนะครับบุกแพ้วูฟแฮมตัน2-1 บุกชนะเวสต์แฮม1-3 และบุกชนะเชฟฟิลด์นะครับ1-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับอาร์เซนอลยิง 21 เสีย 8 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกม ส่วนแมนซิตี้ครับยิง 21 เสีย 9 ผลต่างบวก 12 เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้เจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับน่าจะใช้งานดิเคนไรส์ มาร์ติโนดิการ์ด บุกาโยซาก้า ส่วนแมนซิตี้ครับวันนี้ใช้ริโก้ลูอิส จูเลียนอัลวาเรส และเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แมนซิตี้บุกต่อปอราคา 2 เสมอ อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับอาร์เซนอลชนะจ่ายอยู่ที่ 0.80 และแมนซิตี้ตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.11 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่2ลูกครึ่งลบ3ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อาร์เซนอลชนะจ่ายอยู่ที่ 2.67 แมนซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 2.4 เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.42 ครับต้องบอกว่าราคาเปิดออกมาแบบนี้นะครับโต๊ะมองว่าทั้งคู่นะครับมีโอกาสชนะเท่ากันเลยครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับอาร์เซนอลถ้าเป็นฝ่ายรองในเรทปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งส่วนแมนซิตี้นะครับถ้าต่อปอเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งสูงเลท2ลูกครึ่งกับ3นะครับอาร์เซนอลเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งส่วนแมนซิตี้นะครับสูง2ลูกครึ่งกับ3เจอ5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งครับถ้าเปิดเลทมาขนาดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเข้าทางแมนซิตี้ที่กำลังหัวร้อนอย่างแน่นอนครับหลังปราชัยให้กับนิวคาสเซิล0-1 ในศึกคาราบาวคัพนะครับและพวกเขาก็พ่ายต่อเนื่องให้กับวูฟ1-2 ในลีกเกมล่าสุดนะครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่าระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกและน่าจะเป็นหนึ่งทีมที่แกร่งที่สุดในโลกตอนนี้ต้องเสียหน้าหลังจากนั้นทัพเรือใบสีฟ้าก็น่าจะระเบิดฟอร์มบุกเอาชนะไลป์ซิก3-1 ในศึก UCL เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแสดงให้เห็นว่าโมเมนตัมของทีมอาจจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งครับ บอกได้เลยนะครับว่าการต้อนหนึ่งในตัวเต็งแย่งแชมป์อาร์เซนอลให้จนมุมก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถครับและก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับเนื่องจากไอ้ปืนใหญ่กำลังเสียขวัญครับหลังบุกพ่ายรอง1-2 แบบช็อกกันทั้งโลกทั้งที่ออกนำก่อนด้วยนะครับฉะนั้นนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆนะครับยังยกให้แชมป์เก่ามีภาษีดีกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่แมนซิตี้ครับในเรทปอปอครับฟันธงแมนซิตี้บุกเอาชนะอาร์เซนอล2-1 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่4นะครับเราไปกันที่เยอรมันบุนเดสลีกานะครับจะเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดสนามอาริอันอารีนานะครับต้อนรับการเยือนไฟบวกครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับบาเยิร์นอยู่อันดับที่3ลงเล่นไป6นัดครับชนะ4เสมอ2แพ้0เก็บได้14แต้มเข้าอยู่ที่ 66.7% ส่วนไฟบวกตอนนี้อยู่อันดับที่8ลงเล่น6นัดครับชนะ3เสมอ1แพ้2เก็บได้10แต้มเข้าอยู่ที่ 50% เกมในบ้านบาเยิร์นเล่นไป3นัดครับชนะ2เสมอ1แพ้0เข้าอยู่ที่ 66.7% ส่วนไฟบวกเล่นเกมเยือน3นัดนะครับชนะ1เสมอ1แพ้1เข้าอยู่ที่ 33.3% สถิติ head to head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นบาเยิร์นนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเอาชนะไป4ครั้งไฟบวกชนะไปได้1ครั้งเกมล่าสุดไฟบวกเปิดบ้านแพ้บาเยิร์น0-1และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่ากลับกลายเป็นไฟบวกนะครับ5นัดล่าสุดกินตังบาเยิร์นไปได้3ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดส่วนใหญ่จบต่ำไป3ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุนการของบาเยิร์นชนะ7เสมอ2แพ้1เข้าวินไป4จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับบุกชนะโคเปนเฮเกน1-2เกมล่าสุดในลีกนะครับบุกเสมออาร์บีไลป์ซิก2-2ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะโบคุม7-0เปิดบ้านเสมอเลเวอร์คูเซ่น2-2และเปิดบ้านชนะเอาส์บวกนะครับ3-1ส่วนไฟบวกนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุนการชนะ6เสมอ1แพ้3เข้าวินไป6จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดในศึกยูโรป้านะครับเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮม1-2เกมล่าสุดในลีกนะครับเปิดบ้านชนะเอาบวก2-0ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเสมอแฟรงก์เฟิร์ต0-0บุกแพ้สตุตการ์ด5-0และบุกชนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับ1-2ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดครับบาเยิร์นยิง30เสีย13ผลต่างบวก17ถึงได้3ลูกต่อเกมส่วนไฟบวกนะครับยิง14เสีย14ผลต่างเป็น0เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกม11ตัวจริงในวันนี้นะครับบาเยิร์นน่าจะใช้งานโจชัวคิมิสจามามูซาร่าเฮร์รี่เคนส่วนไฟบวกนะครับวันนี้ใช้วินเชนโซเคโฟรริเซอร์โดอันและลูคัสโฮเลอร์นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บาเยิร์นนะครับต่อ2ควบครึ่งราคา2 2ลูกครึ่งอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับบาเยิร์นชนะจ่ายอยู่ที่ 0.82 และไฟบวกตอนนี้เป็นน้ำล้นจ่ายอยู่ที่ 1.08 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่3ลูกครึ่งควบ4ราคา2อยู่ที่3ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บาเยิร์นชนะจ่ายอยู่ที่ 1.12 ไฟบวกชนะจ่ายอยู่ที่ 13.4 เท่าและเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 8.52 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับบาเยิร์นถ้าต่อ2ควบครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้4ครั้งส่วนไฟบวกนะครับถ้ารอง2ควบครึ่งนะครับเจอ2ครั้งนั่นก็เจอกับบาเยิร์นนะครับตอนนั้นก็ผ่านมาได้ สูงในเลย3ลูกครึ่งครบ4นะครับบาเยิร์นถ้าเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งส่วนไฟบวกนะครับสูง3ลูกครึ่งครบ4เจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งครับทีมเยือนไฟบวกนะครับชื่อชั้นเป็นรองกว่าชัดเจนแต่จะเห็นว่าปีนี้พวกเขาเริ่มต้นได้ไม่ขี้เหร่อะไรเลยครับแต่ส่วนตัวมั่นใจนะครับว่าเกมนี้ถ้าเล่นในตามมาตรฐานเดิมรับรองว่าสู้ได้สนุกและไม่น่าจะแพ้บาเยิร์นยับแน่ๆแหละครับขณะที่บาเยิร์นเจ้าบ้านนะครับผลงานดูดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วซึ่งเชื่อว่าการลงเตะในบ้านนัดสุดท้ายก่อนเข้าช่วงพักเบรกทีมชาติแบบนี้นะครับพร้อมจัดเต็มสูบแน่ๆครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอไปที่สกอร์สูงนะครับใน rate 3ลูกครึ่งครบ4ครับคิดว่าคู่นี้มีประตูนะครับไม่ต่ำกว่า5แน่นอนครับฟันธงบาเยิร์นชนะไฟบวก4-2 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่5นะครับเราไปกันที่อิตาลีกันโชเซเรียอานะครับเป็นการพบกันระหว่างลาซิโอนะครับเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับต้อนรับการเยือนอตาลันตาครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา2ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับลาซิโออยู่อันดับที่16ลงเล่นไป7นัดครับชนะ2เสมอ1แพ้4เก็บได้7แต้มเข้าอยู่ที่ 28.6% ส่วนอตาลันตานะครับตอนนี้อยู่อันดับที่6ลงเล่นไป7นัดครับชนะ4เสมอ1แพ้2เก็บได้13แต้มเข้าอยู่ที่ 57.1% เกมในบ้านลาซิโอเล่นไป3นัดครับชนะ1เสมอ1แพ้1เข้าอยู่ที่ 33.3% ส่วนอตาลันตาเล่นเกมเยือนไป4นัดครับชนะ2เสมอ0แพ้2เข้าอยู่ที่ 50% สถิติ head to head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นลาซิโอที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเอาชนะไป2ครั้งเสมอกัน2ครั้งและอตาลันตาชนะไปได้1ครั้งนั่นก็คือเกมล่าสุดนะครับลาซิโอเปิดบ้านแพ้อตาลันตา0-2และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นลาซิโอนะครับ5นัดล่าสุดกินตังอตาลันตาไปได้4ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไป3ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุนการของลาซิโอชนะ4เสมอ2แพ้4เข้าวินไป4จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับบุกชนะเซลติก1-2เกมล่าสุดในลีกนะครับบุกแพ้เอซีมิลาน2-0ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะโตริโน่2-0เปิดบ้านเสมอมอนซ่า1-1และเปิดบ้านแพ้เจนัวนะครับ0-1ส่วนอตาลันตานะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุนการชนะ6เสมอ2แพ้2เข้าวินไป7จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดในศึกยูโรป้านะครับบุกชนะสปอร์ติ้งลิสบอน1-2เกมล่าสุดในลีกนะครับเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสนะครับ0-0ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะเวโรนา0-1บุกแพ้ฟิออเรนติน่า3-2และบุกแพ้โฟซิโนเน่นะครับ2-1ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดนะครับลาซิโอยิง19เสีย12ผลต่างบวก7แข่งได้ 1.9 ลูกต่อเกมส่วนอตาลันตานะครับยิง15เสีย6ผลต่างบวก9แข่งได้ 1.5 ลูกต่อเกม11ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านลาซิโอน่าจะใช้งานหลุยส์แอมเบโตมาติอัสซักคานีวาเลนตินคาสเตยาโนสส่วนอตาลันตานะครับวันนี้ใช้มาเตโอรุสเกรีเตินคูเมเนอร์และเดโมราลุกแมนนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกเสมอราคา2ให้อตาลันตาบุกต่อปอโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของลาซิโอตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.08 อตาลันตาชนะจ่ายอยู่ที่ 0.82 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ลาซิโอชนะจ่ายอยู่ที่ 2.65 อตาลันตาชนะจ่ายอยู่ที่ 2.5 เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.25 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังใน rate เสมอนะครับลาซิโอเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้ง ส่วนอตาลันต้านะครับราคาเสมอเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้ง สูงในเรท2ลูกครึ่งครับลาซิโอเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้ง ส่วนอตาลันต้านะครับสูง2ลูกครึ่งเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งครับเจ้าถิ่นลาซิโอนั้นผลงานในลีกย่ำแย่นะครับ7เกมแรกพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่2นัดเท่านั้น บอกเลยว่าผิดฟอร์มไปเยอะครับแถมมีแต้มเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่3คะแนนเท่านั้นเองนะครับขณะที่ฝั่งผู้มาเยือนอตาลันต้านะครับกำลังทำผลงานได้ดีมากๆไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันรวมทุกการบ่งบอกว่าพวกเขามีความสม่ำเสมอมากกว่าครับเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอทีมเยือนยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงน่าลงทุนเลยนะครับเพราะโอกาสเสียทรัพย์สูงมากครับแต่ถ้าให้เลือกนะครับก็ขอแนะนำไปที่สกอร์ต่ำในเรท2ลูกครึ่งนะครับคิดว่าคู่นี้ไม่น่ามีประตูนะครับอย่างแย่ก็น่าจะแค่เฉือนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอไปที่สกอร์ต่ำนะครับในเรท2ลูกครึ่งครับฟันธงอตาลันต้าบุกชนะลาซิโอ0-1 จัดไปครับ และคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปกันที่สเปนลาลิก้าครับเป็นการพบกันระหว่างกรานาดานะครับเปิดสนามเอสตาดิโอลาสกาเมเนสครับต้อนรับการมาเยือนบาร์เซโลนาครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับกรานาดาอยู่อันดับที่ 19 ลงเล่นไป 8 นัดครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 5 เก็บได้ 5 แต้มเข้าอยู่ที่ 12.5% ส่วนบาร์เซโลนาตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่นไป 8 นัดครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 0 เก็บได้ 20 แต้มเข้าอยู่ที่ 75% เกมในบ้านกรานาดาเล่นไป 4 นัดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าลีดอยู่ที่ 25% ส่วนบาร์เซโลนาเล่นเกมเยือนไป 4 นัดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 0 เข้าลีดอยู่ที่ 50% สถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่ากินกันไม่ลงนะครับโดยเสมอกันไป 3 ครั้งนะครับแล้วก็ผลัดกันชนะไปได้คนละ 1 ครั้งเกมล่าสุดกรานาดาเปิดบ้านเสมอบาร์เซโลนา1-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นกรานาดานะครับ5นัดล่าสุดกินตังบาร์เซโลนาไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของกรานาดานะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดบุกเสมออัลเมเรีย 3-3 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอเรอัลเบติส 1-1 เปิดบ้านแพ้คิโรนา 2-4 และเปิดบ้านชนะมายองกานะครับ 3-2 ส่วนบาร์เซโลนานะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 0 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับบุกชนะปอร์โต้ 0-1 เกมล่าสุดในลีกนะครับเปิดบ้านชนะเซบีย่า 1-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเสมอมายองกา 2-2 บุกชนะโอซาซูน่า 1-2 และบุกชนะบียาร์เรอัลนะครับ 3-4 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับกรานาดายิง 15 เสีย 23 ผลต่างลบ8เฉลี่ยได้ 1.5 ลูกต่อเกม ส่วนบาร์เซโลนานะครับยิง 25 เสีย 8 ผลต่างบวก 17 เฉลี่ยได้ 2.5 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านกรานาดาน่าใช้งานกอนซาโรวิลาเจรัสกัมเบาลูคัสบอยส่วนบาร์เซโลนานะครับวันนี้ส่งอีคายกุดกันเจ้าฟิลิกและเฟรานตอเรสนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บาร์เซโลนานะครับบุกต่อลูกควบครึ่งราคา 2-1 ลูกครึ่งโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของกรานาดาตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.02 บาร์เซโลนาชนะจ่ายอยู่ที่ 0.88 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกความ3ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับที่เปิดมาราคาแรกให้กรานาดาชนะจ่ายอยู่ที่ 6.48 บาร์เซโลนาชนะจ่ายอยู่ที่ 1.4 เท่าและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.7 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับกรานาดาถ้ารองลูกควบครึ่งนะครับเจอ 1 ครั้งผ่านไม่ได้นะครับส่วนบาร์เซโลนานะครับถ้าต่อลูกควบครึ่งเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้งสูงได้เลย3ลูกนะครับกรานาดาเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง ส่วนบาร์เซโลนาครับสูง 3 ลูกเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้งครับ เจ้าบ้านกรานาดานะครับมีลูกคึดด้วยการตามตีเสมออัลเมเรีย 3-3 จากที่ตาม 0-3 แต่ก็เป็นข้อดีเล็กๆนะครับเนื่องจากพวกเขาสะกดชัยไม่เจอเลยติดต่อกันมา 5 นัดแล้ว เช่นเดียวกับเกมเหย้านะครับซึ่งเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจาก 2 เกมล่าสุด ส่วนบาร์ซ่าก็ยังเล่นสมกับเป็นแชมป์เก่านะครับเมื่อฟาดชัยไป 6 จาก 7 แมตช์หลัง รวมถึงชนะนอกบ้านได้ 2 ใน 3 เกมล่าสุด ดังนั้นยังเชื่อว่าทีมเยือนไม่น่าพลาด 3 คะแนน และยิงสูงเกินเลทลูกควบครึ่งคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อบาร์เซโลนานะครับลูกควบครึ่งครับฟันธงบาร์เซโลนาชนะกรานาดา3-1 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกรองไบรตันนะครับครึ่งลูกคู่ที่2ต่อนิวคาสเซิลครึ่งลูกคู่ที่3ต่อแมนซิตี้ปอปอคู่ที่4ให้สูงนะครับ3ควบ4คู่ที่5ต่ำนะครับ2ลูกครึ่งและคู่ที่6ต่อบาร์เซโลนานะครับลูกควบครึ่งและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ